อันนี้เราก็หั่นมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาตักน้ำกะทิราดกันนะจ๊ะสวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะ วันสงกรานต์ที่ 13 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้เราก็จะมากันในเมนูเบาๆนะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์ช่วงหน้าร้อนนะ จะมีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ออกมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำเมนูนี้กันนะคะ เป็นเมนูเกี่ยวกับผลไม้นะคะ แล้วก็ไปทำเป็นของหวานนะ จะเป็นเมนูอะไรไปซื้อไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเมนูข้าวเหนียวมะม่วง มาดูวัตถุดิบกันเลยจ้า วัตถุดิบของเราก็จะมีมะม่วงจ้า แล้วก็มีน้ำตาลทราย มีกะทิ มีเกลือเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะขาดไปเลยซะไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะจ๊ะ แต่จะบอกว่าข้าวเหนียวของพี่วันนี้พี่ไม่ได้นึ่งเองนะคะ แม่นึ่งให้นะทุกคน นี่นะคะแม่นึ่งให้นะคะ แม่ค้าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการทำข้าวเหนียวมะม่วงแบบง่ายมากถึงมากที่สุดนะคะ ไม้ยมกหลายตัวเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะลองอยากจะลองทำทานนะ แต่ขั้นตอนการนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยมันนานเหลือเกินนะคะ ฝ่าจะแช่ข้าวฝ่าจะนึ่งนะคะ แล้วถ้าหลายๆบ้านอาจจะไม่มีอุปกรณ์ในการนึ่ง เช่นหวดหรือซึ้งอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะลำบากไปอีกนะคะ นี่ก็เราจะมานำเสนอวิธีการทำข้าวเหนียวแบบง่ายๆเลยนะคะ แต่เวลาเราซื้ออันนี้คือข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะส่วนมากเขาจะขายกับไก่ทอดหมูทอดนะคะ ที่ไปซื้อมานะทุกคน เวลาเขาใส่ห่อแบบนี้มันจะติดกันนะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการทำไม่ให้มันติดกันนะคะทำยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องมาแนะนำกะทิที่เราใช้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้กะทิอร่อยดี 250 ml 2 กล่องด้วยกันนะคะ ส่วนข้าวเหนียว 3 ห่อนี้ไปชั่งแล้วได้ 8 ขีดนะคะ หรือ 800 กรัมนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะนำข้าวเหนียวมา อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะทุกคน ฉีกเลยค่ะ เมื่อเราแกะห่อข้าวเหนียวนะคะ ไว้อย่างนี้แล้วนะ เราก็จะมาใส่กะทิกันนะ อันนี้คือก่อนเอาไปมูนนะคะทุกคน หยอดน้ำกะทิไปนะ แล้วก็อันนี้เราจะบี้ให้ข้าวเหนียวเขาแตกตัวนะ ถ้าเกิดว่าเราบี้แบบไม่มีน้ำอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะเกาะกันเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเราจะใช้น้ำเปล่าก็ไม่ได้นะทุกคน นี่เราต้องใช้กะทิเลยเนาะ เพราะว่าข้าวเหนียวเราต้องไปมูนอยู่แล้ว หลังจากที่เรานะทำให้ข้าวเหนียวของเราเป็นเม็ดไข่เม็ดมันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาข้าวเหนียวไปมูนกันนะจ๊ะ เราก็มาเริ่มการมูนข้าวเหนียวของเราเลยจ้ะ ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ เหลือไว้ครึ่งกล่องนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป 200 กรัมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะทุกคนเพื่อตัดรสนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราใส่ข้าวเหนียวลงไป อันนี้ลองดูนะคะว่าเมื่อกี้นี้ที่เรายีไว้เนี่ยเขาจับเป็นก้อนอีกหรือเปล่านะ ถ้าจับเป็นก้อนอีกก็ต้องยีลงไปอีกหน่อยนะ มือล้างแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่ถ้าเราไม่บี้ข้าวเหนียวไว้เนี่ยมันเขาจะจับมากกว่านี้นะคะ นี่ดีแล้วที่เราบี้ข้าวเหนียวไว้ให้เขาเป็นเม็ดไข่เม็ดมันนะเดี๋ยวเราจะทำให้เขาแห้งกว่านี้นิดนึงนะคะ นี่ก็รู้สึกว่าจะเหลวไปนิดนึงเนาะ แต่ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เดี๋ยวจะเละเพราะว่าเราข้าวเหนียวเขาเป็นข้าวเหนียวมูนมาแล้วนะคะ เอ๊ะข้าวเหนียวนึ่งมันก็นึ่งอยู่นะ <laughs> พูดยังไงเนี่ย อันนี้เราก็มาเตรียมน้ำกะทิที่จะราดตัวข้าวเหนียวมะม่วงอีกทีนะคะทุกคน ทั้งหมดเลยนะคะ เทไป เราจะใส่เกลือตรงส่วนนี้นะคะ ครึ่งช้อนประมาณนี้นะคะทุกคน เพื่อให้กะทิของเรามันยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคนให้ละลายนะ น้ำกะทิเราไม่ได้เคี่ยวนะทุกคน เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราก็ทาน คือเราไม่ได้ทำเยอะเนาะ เราไม่เก็บไว้หลายวันอะคือไม่ได้เก็บไว้ข้ามวันอะนะคะ เราก็สามารถที่จะทานหมดภายในวันนี้นะคะทุกคน เราก็มาเอาข้าวเหนียวใส่จานกันเลยนะจ๊ะ นี่เห็นไหมทุกคน ข้าวเหนียวของเราไม่แฉะไม่เละนะคะกำลังดีเลย หวานมันแน่นอนนะลักษณะนี้ เราก็มาปอกมะม่วงกันจ้า อันนี้มะม่วงน้ำดอกไม้นะทุกคน อันนี้ก็งอมได้ที่เลยนะคะ พร้อมที่จะเป็นหน้าข้าวเหนียวมะม่วงของเราแล้วนะจ๊ะ เปลือกบางมากนะ คือมะม่วงก็จะมีช้ำๆนิดๆนึงนะคะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะสุกจัดงอมมากแล้วเนี่ย ก็หั่นธรรมดาเรานะจ๊ะ ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะคะทุกคน วางไปแบบนี้เลยจ้า อันนี้เราก็หั่นมะม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาตักน้ำกะทิราดกันนะจ๊ะ นี่พี่ชอบน้ำกะทิฉ่ำๆเยิ้มๆนะจ๊ะทุกคน ชอบเหมือนกันไหมคะ ประมาณนี้พอเนาะ เดี๋ยวจะไม่เห็นตัวข้าวเหนียวนะคะทุกคน เดี๋ยวจะรีวิวรสชาติให้ชมนะคะว่าเป็นยังไง นี่เวลาทานก็แบบนี้เลยค่ะ ตักข้าวเหนียวนะ แล้วก็น้ำกะทิเยิ้มๆนะจ๊ะ แบบนี้เลย อร่อยมาก ข้าวเหนียวนุ่มนะคะทุกคน แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ ความมันจากกะทิลงตัวเลยนะคะ แล้วก็เนื้อมะม่วง สุกงอมแบบหวานกำลังดีเลยนะคะก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะทำง่ายๆนะคะอย่างที่บอกเนาะข้าวเหนียวก็ให้แม่นึ่งให้นะคะแม่ค้านะคะทุกคนหรือจะนึ่งเองก็มีวิธีการนึ่งข้าวเหนียวตามช่องต่างๆนะคะให้ดูนะแต่ช่องพี่ยังไม่ได้ทำนะคะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะแต่ถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ